ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะตอนนี้เรามาอยู่ในเกมของ Minecraft นะ ตอนนี้เราก็มาเอ่ออู้แจก Minecraft ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์นะครับบิวหนึ่งนะฮะตอนตอนแรกๆก็อัดคลิปไปสี่ห้ากว่าคลิปแล้วล่ะเนาะ เอาค้างเอานะฮะ ก็อัดไปสี่ห้ากว่าคลิปแล้วนะฮะ ก็ Minecraft ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ ออกแล้วนะครับมานะฮะเน็ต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 ไม่สองคลิปโอเคฮะ ก็สิ่งที่เพิ่มมานะคะก็แบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็กด App Server แล้วก็ธรรมดาธรรมดาฮะอืมแบบนี้นะฮะและสิ่งที่เพิ่มมาใหม่นะครับก็นี้เลยอืมนะครับอ่านมาอืมนะครับมาสุดยอดเลยนะครับอ่าแล้ว skin นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วเราเรามาเล่นดูนะคะก็สิ่งที่เพิ่มมาอันนี้นะครับ เป็นม้ากับซอมบี้ฮักนะครับมาอืมนะครับ มาละม้าอีกนะฮะนี่นี่นี่ม้าม้านะฮะแล้วบล็อกดันนะฮะโอเคนะคะแล้วม้าซอมบี้นะครับมาเออม้าโครงกระดูกนะฮะมันก็จะมีไข่ของมันนะฮะก็เนี่ยฮะไข่มันก็จะเพิ่มมาโคตรเยอะนะฮะแล้วลูกธนูอีกนะลูกธนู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 นะครับอ่า oh my god โอ้นี่อีกเนาะโอ้นะฮะบล็อกดันนะฮะอีอีตัวนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะกด shift เหรอ shift shift ยังไงอะตรงนี้น่าจะใช้ไม่ยังไม่ได้นะฮะอ่าแต่เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆฮะอันนี้มันปากก็หูเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรตะเกียนะฮะเหมือนสลามเลยนะฮะแล้วก็ลูกบอลนะฮะแล้วแล้วก็นี้เหมือนเดิมใช่ไหมน่านะครับเบอร์นะฮะอ่านะฮะก็บล็อกดันก็ใช้งานได้นะครับนะบล็อกดันมีสองนะฮะอ่าปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บอ่ายึบปึ๊บอ่าเยี่ยมนะฮะเรามาลองดูฮะติ้งติ้งอ่านะฮะโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมฮะแบบเนี้ยดีนะฮะอ่าก็นั้นนะฮะก็นี่ฮะลูกไฟเอาลูกไฟใส่นะฮะอืมเนี่ยฮะเอาลูกไฟใส่นะฮะก็ใช้ถามว่าใช้งานได้นะเจอก็ใช้งานได้นะเห็นไหมอ๋อสุดยอดนะฮะไปไปอมไหนไม่รู้นะฮะอ่าโอเคเราลองไปดูรัศมีความไกลของมันนะโอ้โห เผาป่าได้เลยนะเนี่ย เอิญและนี่ฮะ นี่คือม้าของผมนะฮะ อ่า แล้วเรามาขี่ดูนะฮะ เออ นี่ขี่ได้ด้วยนะฮะ นะอ่า แล้วสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะ โอเคนะฮะ เราลองมาขี่ม้าเล่นดูนะฮะ อาวอ อ่ากระโดดปุ๊บ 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 อ่า เยี่ยมฮะ เป็นสิ่งอะไรที่เยี่ยมฮะ ถ้าผมรีวิวไม่หมดนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็สำหรับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ บ๊ายบาย